สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางเพจช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยอีกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุด เลขวิ่ง VIP พร้อมจับคู่ให้ บนล่างตัวเดียวนะครับ บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นะครับ รอบที่แล้ว ก็ โชคดีกันไปนะครับ วิ่งตัวเดียวเข้าตรงๆวิ่งบนเข้าบนวิ่งล่างเข้าล่างครับตรงๆครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังก็จะเห็นนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ประกอบกับการตัดสินใจของท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ ส่วนนี้เป็นสูตรของอาจารย์รัมพนมไพรสูตรคำนวณนะครับ ตัวเลขออกปุ๊บก็สามารถ คำนวณสูตรของตัวเลขงวดต่อไปได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า16ขอโทษครับ มาดูกันว่า1มีนาคม69ชุดเลขวิ่ง VIP และก็จับคู่หางเดียวตัวเดียวเป็นตัวไหนครับ นี่นะครับ1มีนาคม69นะครับ ให้วิ่งบน5ให้56เม็ดเดียวนะครับ56ตัวเดียวนะครับ แล้วก็วิ่งล่าง9ให้95ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ส่วนรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วผมให้วิ่ง บน6ให้62ไปออกตัวรองนะครับ ตัวรองเราก็จับคู่เป็น63ก็โชคดีกันไปนะครับ ถ้าออกตัวเน้นก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่1ออก63ก็ยังลุ้นรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1ครับ แต่ตัวเลขน้อยนะครับ ที่จะให้ตัวเดียวเม็ดเดียวแบบนี้แล้วเข้าตรงๆนะครับ วิ่งบน6 6ให้62ออก63ออกตัวรอง63สมาชิกและ FC ทางช่องก็ โชคดีกันไปครับ ส่วนวิ่งล่าง0ผมให้60แล้วก็ตัวรอง70กับ90ก็เข้าตัวรองอีกนะครับ เพื่อนสมาชิกดูได้เลยนะครับนี่ครับ ตัวรองครับ ให้62 63 64ก็ออกตัวรอง63ตรงๆนะครับ แล้วก็ให้60 70แล้วก็ออก0770ล่างตรงๆนะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ส่วนชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มเดี๋ยวลงให้ นะครับ รอบที่แล้วก็ เข้าทั้งชุดเลขท้ายรางวัลที่1แล้วก็ชุดเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ก็ถือว่า แม่นนะครับ รอบที่รอบก่อนผมก็ให้วิ่ง9นะครับ แล้วก็ให้92ก็เข้านะครับ รอบที่ก่อน ก็เข้า หลายงวดติดนะครับ เพื่อนสมาชิกเลขสีทางช่องก็จะได้เห็นนะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ